เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน GO GO Muffin นะครับ วันนี้เรามาพบเจอกับบอสอีกแล้วนะครับ ค่าฮิตหนึ่งร้อยหนึ่งก็คือเราก็ต้องมีค่าฮิตก็คือหนึ่งร้อยหนึ่งด้วยนะครับ อย่าลืมค่าฮิตตรงนี้ หลักๆก็คือมันจะขึ้นสู่สวรรค์ เฮ้ย พาเราไปสวรรค์เลยวะเฮ้ย นายนี่เป็นคนดีจริงๆเลย ก็ให้เอ่อแทงยกโล่นะครับลด damage ต่อไปก็คือภัยพิบัติพายุทรายก็ให้พาล้าง อ่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่การฟื้นฟูทีมก็พาครับชำระก็พานะ แล้วตัว damage รอบนี้ก็จะสบายแล้วครับ ก็คือยิงแค่เอ่อด้านซ้ายด้านขวาให้พังแค่นั้นเองไม่ต้องไม่ต้อง stun นะครับ damage ก็อย่าเพิ่ง auto นะ <laughs> ลุยครับ อ่าเริ่มมาให้ตัว damage ล็อกซ้ายเลยครับ แทงก็อย่าลืมเอ่อยกโล่ด้วยนะครับ วันนี้ตัว damage เล่นง่ายครับ เพราะว่าตีแค่ซ้ายเอาขวาแตกก็คือเรียบร้อยแล้ว <laughs> auto ได้เลย แต่ว่าก็ต้องดูพระด้วยนะครับว่าพระเขาสามารถที่จะแบบว่าเอ่อยืนได้ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการโจมตีของบอสตัวนี้ค่อนข้างรุนแรงนะ แรงมากๆนะครับ อ่าตีซ้ายเสร็จตีขวาเสร็จก็ตีกลางต่อจบแล้วครับ <laughs> วันนี้ตัว damage ง่ายนะ วันนี้ตัว damage สบายนะครับ อ่าพระก็อย่าลืมฟื้นฟูด้วยนะครับ อ่าชำระล้างด้วยนะตะกี้ที่มันปล่อยพายุ การขึ้นสู่สวรรค์ อันนี้ต้องยกโล่นะครับ ก็หลักๆมีหน้าที่คือ damage ตีซ้ายตีขวานะครับ แล้วก็พระฮิวฟื้นฟูล้างนะครับ แล้วก็แทงยกโล่กับปักธงแค่นั้นเองหลักๆอ่าแผ่นดินไหวแล้วครับ แผ่นเออถ้าแผ่นดินไหวนี่แรงนะพาต้องฮิวใหญ่เลยนะครับ เลือดมันจะลดแบบรัวมากอ่ะ ตอนนี้พาเขาเป็นงานเขาฮิวแบบพร้อมเลยอ่ะ เออ ก็สบายนะครับ แล้วหลักแค่นี้ตัวนี้มีแค่นี้เองจริงๆ ไม่ไม่น่าน่าจะไม่ยากมากนะครับ แต่ว่าค่าพลังอาจจะต้องเยอะนิดนึงนะ ค่าพลังก็ประมาณล้านสองอัพล้านสี่จะสบายประมาณนี้นะครับ เพราะว่าการโจมตีบอสค่อนข้างรุนแรงนะครับ หายไปเถอะเจ้าหายนะแห่งรู มันคือตัวอะไรวะเนี่ย สามเขาแต่ว่ามีปีกด้วยนะ เออ ง่ายก็ดีแล้วครับ คนทำไกด์อย่างหมีก็จะสบายครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนเมโลมอนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มีกิจกรรมเพื่อนๆอาจจะต้องเปิดให้ถูกสักนิดนึง ไม่งั้นก็อาจจะลำบากนะครับ ตัวละครตัว main เลยที่เพื่อนๆต้องเปิดก็คือเจ้าสุนัขปีศาจครับ ตัวนี้เป็น main หลักที่ดีมากนะ ใช้ได้ทุกอาชีพเลย แม้แต่ว่า save นอกก็ยังเป็นตัว tier S อยู่ด้วยประการทั้งปวงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำอันนี้เราพูดถึงธนูนะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถมากดตรงนี้แล้วก็ดู top save ของแต่อาชีพได้นะครับ ก็ไปลอกเขาได้เลยประมาณนี้นะครับ เมโลมอนที่ควรจะต้องมีคือสุนัขปีศาจหนึ่งตัว อันนี้คือตัว main ที่ต้องมีครับ ถ้าไม่มีต้องเอาให้ได้ ต่อไปเป็นในส่วนเสือดาวหิมะนะครับ เสือดาวหิมะนี่เอ่อเพิ่มโบนัส speed ด้วยนะครับ แล้วบวก damage ทั้งหมดก็ถ้าเกิดเป็นธนูก็ตกก็ตรงครับ แล้วก็เสือ ล่าสายน้ำแข็งนะครับ นี่มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้าง damage เพิ่มเติม เพื่อนๆก็พยายามคัดเลือกตัวที่เพื่อนๆยังขาดอยู่นะครับ แต่ว่าที่มันสำคัญจริงๆ มันจะเป็นในส่วน skill รองมากกว่าที่เขานิยมนะครับ ก็จะมีในส่วนม้าขาวน้ำแข็ง อันนี้มีเพิ่งเปิดได้ตะเกียงสิบโลได้เลย เออโชคดีไป ต่อไปเป็นในส่วนแน่นอนสุนัขปีศาจนะครับ คือมีจะบอกว่าเกมนี้ออฟรองสำคัญมากนะครับ อีกตัวนึงก็คือสมาร์ตี้ เห็นไหมอย่างเจ้าม้าขาวน้ำแข็งเนี่ยจะเพิ่ม damage ทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ยิ่งเป้าหมายอยู่ห่างจากคุณเท่าไหร่ก็คือเหมาะกับตัวยิงไกลอ่ะพวกนักธนูอ่ะอันเนี้ยใส่เลย ต่อไปเป็นในส่วนสุนัขปีศาจทุก สิบ วินาทีเพิ่ม damage ที่ศัตรูทั้งหมดได้รับจากคุณเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนสไมตี้เพิ่ม crit rate โบนัสแล้วก็ทักษะอันนี้ก็ถ้าถ้าเป็นนักธนูอ่ะโดยตรงเลยก็ควรจะใส่นะครับ แต่อย่างที่บอกคือถ้าเราเปิดไม่ได้ก็เออเอาเท่าที่เรามีก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าเอาจริงๆสัตว์ทองค่อนข้างออกยากนะเกมเนี้ย อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตสรุปตัวที่เขานิยมเลยนะ ก็จะมีในส่วน หก ตัวนะที่เห็น ที่เห็นนะครับ ก็จะมีในส่วนสุนัขปีศาจอันนี้คือทุกตัวทุกคนใส่เป็นหลักหมด แล้วก็อาจตัวรองเนี่ยแหละสนับสนุนอาจจะเป็นเสือดาวหิมะแล้วก็เสือเยือกเยือกเย็นนะครับ อ่าแล้วก็เป็นในส่วนเหยี่ยวเยือกเย็นแล้วก็มังกรแสงส่วนใหญ่มีที่มีเห็นเขาจะสลับใส่กันประมาณนี้นะครับ ส่วนเอ่อ skill รองก็แน่นอนว่าใส่คล้ายๆกันเลย ก็จะอาจจะมีสลับนิดนึงอย่างเช่นมา เอ่อใส่เจ้าทันเดอร์นะครับ เพราะว่ามันจะบวก Attack หกจุดแปด เพราะว่าเอาจริงๆช่วงนี้ สุลต่านบางคนเอาเขา attack ไปห้าหมื่นกว่าแล้วอะขึ้นเป็น attack มันขึ้นเยอะนะ เนี่ยแล้วแน่นอนว่าตัว sup รองยังไงก็ม้าขาวน้ำแข็งนะครับ ทุกคนใช้กันหมดถ้าเป็นตัวยิงไกลนะครับ แล้วก็สุนัขปีศาจแค่นี้เอง ที่เหลือเพื่อนๆก็ไปเลือกเอาระหว่างน้องทันเดอร์ น้องทันเดอร์กับ เอ่อ เอ๊สไมตี้เลือกเอาครับสองตัวนี้เอาอะไรก็ได้แต่ว่า ม้าเขาน้ำแข็งเนี่ยกับสุนัขปีศาจนี่ใส่ทุกคนประมาณนี้นะครับ ส่วนของมีมีก็ใส่ตามมีตามเกิดนะ <laughs> มีมีแค่นี้มีก็ใส่แค่นี้มีไม่ได้ใส่เติมเยอะนะครับ เออแต่มีเจ้าบอกบอกว่าจุดแตกต่างอ่ะจุดแตกต่างของ damage อ่ะบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ก็คือการอัพขั้นนะครับ เนี่ยเมื่อกดอัพเลเวลเห็นมากมันจะบวกโบนัสตรงนี้ครับโบนัสตรงนี้ขึ้นเยอะมากเนี่ยยังหมีก็ยังไม่ได้อัพเลยแต่ว่าหมีก็ไม่ได้เติมแล้วไง ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้แรงใช่เพื่อนๆเติมอัดตรงนี้เลยครับเอาให้สักเนี่ยโบนัสเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ขึ้นเยอะมาก เห็นไหมแปดเปอร์เซ็นต์ไปสิบสองเลยนะครับ ก็ที่มีเห็นเขาอัดกันเขาก็อัดตรงนี้แหละมันเลยไปไกลกว่าคนอื่นเขาเยอะนะครับ เอาดูต่านต่านอัดอัดเท่าไหร่เห็นนะต่านจะไปห้าเจ็ดสี่หมดเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเลยเนี่ยเนี่ย มีกดเข้าไปดูไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโบนัสของเขาเท่าไหร่อ่าก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมอัดข้างในด้วยนะของหมีเวลหนึ่งหนึ่งคือบางทีถ้าเกิดหมีไปเจอคนพลังเท่ากันแต่ว่าเมโลมอนตรงนี้เขาไปเลเวลห้าเลเวลเจ็ดหมดเลยโบนัสเขาเยอะหมีก็สู้ไม่ได้นะ เอาแหละแต่ว่าเติมสัตว์เลี้ยงมาค่อนข้างแพงนะ <laughs> หมีก็ขี้เกียจ มามีทำเกิดนี่แหละครับเล่นได้ก็พอแล้วผ่าน ทุกคอนเทนต์ได้ก็สำหรับหมีคือโอเคแล้วไม่จำเป็นต้องแบบ พระเจ้าขนาดนั้น ส่วนไอตาอัพเอิบอะไรก็มามาจากการเปิดเมโลมอนนะครับเดี๋ยวมีเปิดให้ดูเนาะ อันนี้สิบมันต้องได้ ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาไอ้ทองเนี่ยแหละ ทองไม่มีปัญหา เรามีต้องเก็บเก็บไปเก็บไปพรุ่งนี้เห็นป่ะเพื่อนๆเวลาเปิดซ้ำมันจะได้ตัวฟ้าถ้าเกิดเป็นตัวทองก็ต้องเปิดได้ตัวทองนะ <laughs> ก็ยากอ่ะเออ อ่ะประมาณนี้นะครับเออแต่จริงๆมันก็จะมีแพ็กเกจขายนะมีไม่แน่ใจว่ารอบนี้มีขายหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนี้ คือหมีก็ไม่ได้เติมแล้วว่ะเออไม่มีว่ะ ปกติมันจะมีเป็นดาวๆขายเลยอ่ะเอ้ยอันนี้ปะ เออถ้าอัพตัวหลักมันต้องมีเศษมันด้วยนะครับนี่พวกนี้เลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากว่าอยากจะเติมอัดไปเลยก็เอาเอาไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้ทองเนี่ยสำคัญ อันนี้มีไหมอันนี้ไม่มีนะอันนี้เป็นบวกหนึ่ง อ่าโอเคครับเอ๊ะเขาไม่ได้ขายตอนนี้ไม่มีกิจกรรมเมโลมอนแต่เขาไม่ขายกิจกรรมเมโลมอนหรอวะมีห้าว่ะ เออมันน่าจะต้องขายตั๋วเมโลมอนเปิดเยอะๆดีใช่ไหม ไม่มีหรอ อ๋อสงสัยไม่ไม่ไม่ในนี้แน่เลยอ่ะไอ ไอเนี้ยครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเออในนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเนี่ยแพ็คเพิร์กเนี่ย สุดคุ้ม แปลกครับเปิดตั๋วเมโลมอนไม่มีหรอขอเพชรเลยแล้วกัน มาเมอ สงสัยต้องเป็นในนี้ครับกิจกรรม กิจกรรมมีแน่นอนพวกตั๋ว อะตั๋วเมโลมอนไม่มี อ่าก็อ๋อซื้อกล่องไอ้ตรงนี้มีนี่ไง มีเพชรไม่ถึงนะครับเพิ่งซื้อกล่องพันเดียวกล่องหนึ่งเอ่อหนึ่งพันเพชรพันหนึ่งพันเพชรนะครับ อ่ะก็เผื่ออาจจะมีประโยชน์ผู้เล่นแล้วกันที่แบบคนกำลังจะแบบเปิดเมโลมอนของสาย damage ก็ลองดู top save ครับแล้วก็ลองเปลี่ยนแต่อย่างที่หมีบอกนะเปิดได้เท่าไหร่ก็ไหวก็เท่านั้นไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปอัดอะไรขนาดนั้นอันนี้เป็น เออแล้วแต่ วิจารณญาณเพื่อนๆนะถ้าบางคนเงินเหลือๆก็ความสุขก็เติมไปก็ได้ครับแต่ว่าถ้า ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยสายงบสายงบสายงบประหยัดก็หมีก็แนะนำว่าเอาจริงๆแล้วเอาแค่เออซับรองให้มันตรงก็พอแล้วครับเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเปิดสุนัขปีศาจให้ได้เลยแกนหลักเลยครับแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยไม่ได้เลยนะ เนี่ยแล้วก็ไปเปิดม้าเขาน้ำแข็งอีกตัวหนึ่งแค่นี้ก็เล่นได้แล้ว อันนี้ขัดจังหวะขัดจังหวะมันไม่ได้ขัดขัดทุกตัวนะสิ อืมผมอาจจะต้องไปหาอีกสักตัวหนึ่งประมาณนี้ครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ